เฮ็ดมาเป็นแก้วงามๆจังซี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง หอยนางรมตัวใหญ่ๆค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินหอยนางรมช็อตนะคะเนาะ หรือว่าหอยนางรมทรงเครื่องค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดใส่แก้วงามๆมาแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้า ข้างในก็จะมีพริกเผา มีผักชีนะคะ มีหอมเจียว มีหอยนางรม แล้วก็มีอันน้ำจิ้มซีฟู้ด มีอันหอมแขกนำจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะ กินนำกันแซ่บๆจ้ะ ขาดบ่ได้นะคะเนาะ หอยนางรมก็ต้องกินกับยอดผักกระถินอ่อนๆงามๆแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะ บัดนี้กินนำกันจ้ะ มีอันผักชีนำเลยจ้ะเด้อ มาจ้ะ กินเลย นี่เป็นแก้วจังซี่เลยพี่น้อง ยั่วๆเลยจ้า เดี๋ยวใส่บักนาวจักหน่อยเนาะ มีอันมะระจีนด้วยนะคะ บีบใส่เลย จี๊ดจ๊าดแฮง มาค่ะพี่น้องคะ นำกันค่ะ แซ่บที่สุด บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะพี่น้อง แก้วที่สองค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆค่ะ กินกับยอดผักกระถิน หวานจิ๊จ่วยจ้ะ แซ่บ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่มักกินแฮงจ้ะพี่น้อง แก้วต่อไปจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ บีบมะนาวใส่ ซี้ดมาก มาจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บๆนำกันเลยจ้ะเด้อ คำใหญ่ค่ะพี่น้อง ตักเอาเนาะ สดแฮง หล่นๆเลยจ้ะ แซ่บ เฮ็ดมาเป็นแก้วงามๆจั่งซี้จ้ะพี่น้อง ใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว แก้วนี้ขอตักเอาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งพี่น้อง หอยนางรมตัวใหญ่ๆค่ะ มาค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือแซ่บมาก แก้วที่ 6 แล้ว เอามาทั้งหมด 10 แก้วจ้ะพี่น้อง แซ่บ ตัวนี้น่าจะสองตัวเนาะ เหลือ3แก้วสุดท้ายจ้ะพี่น้อง บักนาวก็บ่ได้เอามาหลายจ้ะ อร่อย บักนาวก็หมดแล้วพี่น้อง ยังเหลืออยู่จ้ะ เป็นหน่วยจังซี่เลย ออกบ่บัดนี้ โอ้ย ตัวใหญ่ๆสดๆจ้ะ ซีฟู้ด เด็ดแห้ง เดี๋ยวสุดท้าย มึงพี่น้อง สองตัวบ่แก้วเนี่ย บักนาวก็คือแบบ <laughs> ยกซดเลยเนาะจ้ะเนาะ ได้บ่เนาะ ใหญ่แท้ ขออนุญาตซดเลยค่ะ แซ่บแฮง เมนูหอยนางรมทรงเครื่อง 10 แก้ว หมดจ้ะพี่น้อง <laughs> บักหลายมัน เราจ้ะพี่น้องจ้ะ หมดแล้วเนาะ มื้อนี้อิ่มแล้วจ้ะ แซ่บแฮง บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ เมนูโปรด เมนูมัก นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องท่านใดนะคะเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนจบคลิปก็ขอบคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ